พี่สวยครับ
ครับ
รวมร่างสองตัวให้ดูหน่อยครับ
ได้ครับ
ฮะ อีกแล้วอ่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
โอ้แม่งพอๆไอเจดีเลย ดีกว่าเจดีหน่อย
อันเนี้ย
อ่ะ
มันคือสิงโตใหญ่
สิงโตใหญ่
อ่ะอ่าเกาเรียกกาโอเลออนเหมือนกัน
อ่า
มันได้รับพลังกาโอมา เสร็จปุ๊บ การที่เอามาใส่ปุ๊บ อย่างเงี้ย มันคือ
ร่างเซนทอร์ปะสี่ขาอ่า
เคนทารอส เคนทารอสของกาโอเรนเจอร์
อ๋อ คือไอ้นกนกนกปีกใหญ่ๆ ที่พี่ชอบยำของให้ลูกค้าบ่อยๆเอาของขาวๆ
อ่าแต่นี้ ไม่ย้ำดิ ไอสัตว์เขาบอกเปลี่ยนให้ดีขึ้น
มาเปลี่ยนดีขึ้น โอเคพี่ งั้นร่างนี้ให้กี่บาทกี่คะแนน
ร่างนี้ให้ร่างนี้ให้หก
หกเพราะเดี๋ยวมันจะมีอีกร่างนึง
ใช่
อ่า เดี๋ยวค่อยดูนะครับ